ที่ดาอยู่หลังเทศบาลหันคาเขตอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏเนื้อที่สี่ไร่เอกสารสิทธิ์เป็น,นโฉนดขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ1.5หโลห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ800เมตรไฟฟ้าเข้าถึงไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยการเข้ามาคมสะดวกด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ63เมตรพื้นที่บริเวณนี้ส่วนมากจะทำนาเป็นหลัก น้ำมีตลอดทั้งปีเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยปลูกผักทำไร่ทำนาทำสวนน้ำไม่ท่วมซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขายไร่ละ275,000บาทราคามาจากเจ้าของโดยตรงราคาต่อรองได้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร094 464 2361เบอร์นี้มีลายด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับขอบผมครับ